Now it's time to start what we began. Let's play the old intro.
ออสเตรเลียเนื้อออสเตรเลียอันเดียวพอแล้วพอแล้ว โอ้ my god น่ากินมาก สวัสดีครับผม jadenipat นะครับเรียกเจกันนะครับนี่รถของเราเราจะออกไปซื้อของแล้วก็ไปทำธุระแถวๆบ้านนะฮะผมมีเคสโทรศัพท์ใช่ปะซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยก็แตก <laughs> แต่เราต้องใช้มากเราต้องการเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะที่เราจะไปเนี่ยแถวพาซิโอแถวบางแคนะกาญจนาเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับผมก็จะลองไปดูนะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องช้อปปิ้งไปพวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อของอะไรอย่างนี้สำหรับเครื่อง quarantine นะกักตุนไว้หน่อยนะเดี๋ยวผมรอแม่ก่อนแม่กำลังแต่งตัวอยู่นะครับผมจะขับรถไปนะครับตอนนี้ขับรถได้แล้วมีทุกอย่างครบแล้ว สตาร์ทรถก่อน แล้วแม่ขึ้นหน้าดิแล้วแม่ต้องสวยด้วยวันนี้ โอ้ยตายตายตายขับรถแต่ว่าลืมใบขับขี่กลับบ้านไปเอาก่อนลืมใบขับขี่ผมลืมกระเป๋าผ้าถือว่าใช้ได้ก่อน เนี่ยครับเรียบร้อย เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราลงมาที่รถแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พาซิโอนะฮะเราจะช้อปปิ้งกันผมจะทำเมนูคาโบนาร่าคืนนี้จะทำคาโบนาร่าไข่กุ้งถ้ามีนะครับไข่กุ้งแล้วก็ไว้ไข่กุ้งแล้วมีเห็ดแล้วก็มีแฮมอยากทำคาโบนาร่ามากเลยก็เลยมาช้อปปิ้งครับช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งต้องใส่แมสนะฮะไม่งั้นเขาไม่ให้เราเข้าเขาจะไม่บริการคนที่ไม่ใส่แมสอะบอกไว้ก่อนเลย นี่ครับตรวจโควิดมาก็จะแปะป้ายสีแดงแสดงว่าเราผ่านการคัดกรองมาแล้วนะผมว่าผมจะไปทำธุระเรื่องมือถือก่อนก็คือเปลี่ยนฟิล์มมันก่อนเลยคนก็พลุกพล่านนิดหนึ่งนะฮะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถือว่ายังน้อยอยู่นะเนี่ยครับแบบนี้เอาแบบอย่างเงี้ยเอากระจกนะฮะอย่างเงี้ย
โอเค
200แม่จะเปลี่ยนฟิล์มเหรอพี่แล้วอันเนี้ยเขาเปลี่ยนเท่าไหร่อันเนี้ยรุ่นอะไรแม่
A6 ไงเนี่ย
A 200เท่ากันแม่2 อัน 300ได้ไหมพี่
350ได้ไหม
350ได้ไหมครับผมครับ <laughs> ทำไมแพงจังอ๋อแม่ซื้อตัวน้อยตัวนั้นพาเมซานพาเมซาน หาพาเมซานตอนนี้เราจะหาพาเมซานกันอันนี้เจอเชดดาร์เพราะว่าอันนี้ก็ได้แต่ไม่ใส่ทาโก้อันนี้มาใส่ทาโก้ตอนที่ไปอเมริกาจำได้อันนี้มัสซาเรลล่าอันนี้ชีสเต็มเลยนะแต่ไม่รู้ว่ามันอันไหนอ่ะโอ้โหมันเยอะมากครับชีสตอนนี้อะไรอ่ะเหมาะสำหรับปิ้งย่างมันคือเบคอนบาร์บีคิวเบคอนบาร์บีคิวเอาก็ได้แม่
นั่นเลยค่ะ เขาเขียนไว้อย่างนี้
สรุปเราก็จะเอาชีสนี้นะฮะ เรียบร้อย เหลืออย่างสุดท้ายครับก็คือเส้นสปาเกตตี้นี่ไงแม่เต็มเลยเนี่ย นี่เคยกินเส้นนี้นี่49อันนี้ก็ได้
อย่างนั้นก็ได้ลูก
49 บาทพอแล้วครับไปนี่ครับของที่เรามีตอนนี้ก็จะมีโยเกิร์ตกับชีสเชดดาร์นะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนจากพาร์เมซอนเป็นเชดดาร์เพราะว่าพาร์เมซอนหมดนะก็โยเกิร์ตเอาไปกินเล่นบ้างแล้วก็จะมีแฮมข้างล่างนะเฮ้ยแม่อยากกินแม่อยากซื้อเนี่ยนี่กินที่อเมริกาอยากกินเนี่ยอันนี้ทำง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จเลยมันไม่ต้องทำอะไรเขาเรียกว่า
เทใส่เลย
mac and cheese แม่นี่อร่อยอันนี้อร่อย
เอาเทใส่เลยอ่ะ
คาโบนาร่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือถ้าจะเอาตัวนี้ไปนะก็ไม่ต้องทำไม่ต้องซื้อเห็ดอะเทได้เลยอะ
กินเข้าใจ
ซื้อซอสคาโบนาร่าเลยใช่ไหมแม่
ซื้อเห็ดเพิ่มแล้วก็เอาชีส
โอเคว่ะซื้อคาโบนาร่าเลย
โอเคมัน
สุกก็ซอสไปด้วย <laughs> โอเคได้อย่างนะฮะ <laughs> แม่ไม่อยากกินสปาเกตตี้ละ อยากกินเนื้อแทนโอ้โหนี่ก็อยากกินเนื้อเหมือนกันเนี่ยหิว เนื้อเยอะมากเนื้อเยอะมากเห็ดโอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเราไปปิ้งย่าง
โอ้โหหลายเมนูจังเลยวันนี้เลยเยอะใส่แม่ใส่เลยสรุปนะครับเมนูตอนเย็นน่าจะเป็นปิ้งย่างแทนปิ้งย่างแบบเนื้อกับหมูนะครับส่วนสปาเกตตี้เนี่ยเอาไว้ทำวันหลังแล้วกันนะ mac and cheese เนี่ยผมก็อยากทำให้ดูเหมือนกันมันทำง่ายมากของนี่คือเยอะมากแต่ว่าทำจริงอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะ <laughs> อันนี้151สันคอสไลด์อันนี้สันคอสไลด์เหมือนกันสันคอก็ใช้ได้ไหม
ทุกทีที่แม่ย่างให้กินก็นี้แหละ
ถ้ากินสันคออันนี้ก็ได้เนื้ออันนี้เนื้อ133ใช่ปะออสเตรเลียเนื้อออสเตรเลียอันเดียวพอแล้วพอแล้วจ่ายตังค์แม่ โอ้โห แบตกล้องเหลือ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ อย่างเยอะไม่คิดว่ามันจะพอเนี่ยสองอันเนี่ยสองกระเป๋ามันก็พอนะครับเอาโมจิลิงอันหนึ่งแล้วก็ไอ้เนี่ยกระสองชิ้นพอครับแอบได้เครื่องดื่มของนักกินโดนัทมานิดหนึ่งนะครับก็คือแอปเปิลเขียวเนี่ยผมบอก แอปเปิลเขียวเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยมากป๊อปในปากอ่ะป๊อปเป็นรสแอปเปิลอร่อยมากเลยเนี่ยกลับบ้านไปทำปิ้งย่างขึ้นดีกว่าสุดท้ายเปลี่ยนเมนูอ่ะ <laughs> นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ นะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนตอนเย็นเดี๋ยวค่อยทำปิ้งย่างกันเดี๋ยวกลับบ้านแล้วไป โอ้โห เนื้อย่างจากตอนกลางวันนะโอ้โห โหแม่ โอ้ my god น่ากินมากโอ้โหเนื้อย่างหมูสไลด์ย่างตอนแรกว่าจะทำสปาเกตตี้นะแต่เราก็ไม่ได้ทำแล้ว เรามาย่างเนื้อกินแทนเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลยก็แค่ย่างหอมหอมน้ำจิ้มซีฟู้ดอะหอมมากหอมมากหอมมาก
ลวกพร้อมกันเลย
อืมอืม อืมใช้ได้ใช้ได้
เพราะที่ร้านมันจะเป็น120
อืมอืมอืม อืม
บางหมดเลยลูกเนื้อก็บางนี่
อืม สุดยอดสุดยอด ที่สุดท้ายแล้วที่สุดท้าย ครับอิ่ม อิ่มมากเลยอ่ะ ขอปิดคลิปแล้วกันสำหรับคลิปวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด follow IG jadenipat 7ตรงนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายทำอะไรอีกก็ Comment ไว้ได้ถ้าอยากให้ทำอะไรนะบ๊ายบายไปแล้ว